สวัสดีกันด้วยนะฮะ แล้ววันนี้อยู่กับผมโบกี้ลันลานะครับผม Channel วันนี้อยู่เกมนะฮะ เอ่อ เกม Brawl ทรี นะครับผม เป็นเกมที่ผมชอบเล่นมากตอนเด็กๆนี่สัตว์หน้าเขาแม่งมันมันนะครับผม ไปเล่นเลยนะ
It's my destiny.
รอช้าอยู่ใหญ่เอาเอาโอ้โหลองเพอมาก กดนี้ต่อย กดนี้ต่อย คลิก the screen to push โอเค นี่บล็อก ใจเย็นใจเย็นใจเย็นตะตินใจเย็นตะตินตะตินใจเย็นโอ้ยมีการหยามมีการหยาม โอ้โหมีการมองหน้ามองหน้าสบตาสบโอ้ยโอ้ยหลบได้ครับ อืมนะครับเป็นไงเจ็บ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 
That was pretty cool.
โอ้ยโคตรหยามต่อยต่อยบล็อกก่อนบล็อกก่อนโอ้ยโอ้ย โอ้ยร้อยหมัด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 ใส่สักหมัดสักหมัดสักหมัดสิ สักหมัดสักหมัดอุ้ยอัดหน้าอัดหน้าอุ้ยเป็นไงล่ะเป็นไงเป็นไงใจเย็นใจเย็นใจเย็นเซเหรอเซเหรออู้อู้เซต่อยต่อยต่อยอืมอืมล้มไปแล้วฮะลาวัน โอ้ ลาวทูแล้วฮะ โอ้โหไม่ยอม อุ้ยอืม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 
Um, yeah.
อืมเรียกกันดาวไหลแล้วอย่ามาพูดมากอย่ามาพูดมากไอ้หนูไอ้หนูอัด ดูดูขนแขนพี่ด้วยดูขนแขนพี่ด้วยอุ้ย
Never say never.
พูดอะไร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 เอ้ยอัด ตัดตัดตัดโอ้ไม่โดนไม่โดนเอ้ย นะโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยังลุกได้อีกเหรอฮะ
Music. Yeah.
พูดอะไรพูดอะไร พูดอะไรพูดอะไรมึงต่อยมาต่อยมาต่อยมา นะนะนะมีมุกเว้นนะสวนกลับมา
I'm Christian.
พูดพูดพูดนั่นแหละมัวแต่พูดเสื้อขาด เสื้อขาดเสื้อขาดเสื้อขาด
It gives people hope.
พูดอะไรมึงให้พูดอะไร ทำไมมึงต้องพูดทุกครั้งเลยวะฮะ อือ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 ต่อยแม่ง โอ้สี่ตัวสี่อืออือมันกดอะไรวะเนี่ยอืออืออือ โอ้ยังอยู่ได้อีกเหรอพี่ ถือว่าถึงแล้วเนี่ยโอ้โหดูหน้าดูหน้า แม่งเละแล้วเนี่ย
Eight million.
ไม่ยอมโอ้โหทำไมรู้สึกว่าครั้งนี้นี่แบบ
Focus and keep your dreams.
หลบเก่งยังวะ
No.
หลบเก่งยังวะ ตีที่พาย บล็อกบล็อกบล็อกไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกอะไรของนายเนี่ยอะไรของนายเนี่ย ใส่มาเลยใส่มาเลยใส่มาเลย ไม่แค่นั้น อืมอืมจบ
That was pretty cool.
โอ้เริ่มเริ่มล้างหน้าตา
This is my life.
เริ่มล้างหน้าตาอุ้ย
Um, yeah, it is.
ไปไหนอะไปไหนอะหลบทำไมหลบทำไม
No.
หลบทำไมวะ
Never say never.
อุ้ยต่อยแม่งอืมอืม
Making good music.
อะไร music music วะ
It's crazy. Yeah.
อืมต่อยมึง
I'm Christian.
ดักดักต่อยคน นี้
Uh, I don't know.
ดักต่อยข้างซอยเหรอวะดักต่อยในซอยเหรอดักต่อยในซอยเหรอไอ้เด็กไม่ดีเอ้ย
It gives people hope.
หน้าเละแล้วโหย ยิงเล่นอะไรยิงอยากแหยง เอ้ยหัวหลุดพระเจ้า <laughs> โอ้ยน่ากลัวว่ะ โอ้ยูคริก ดูคริกบีเบอร์สแอช นะฮะวันนี้เราก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะผม ใครชอบใครอะไรก็กด subscribe ได้เลยนะผมขอบคุณที่รับชมครับ